จะถามก็ตอบเองนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับ เขาเรียกอะไรนายเนี่ยเขาเรียก
มโหรีโคราช
มโหรีโคราช ไป อันนี้งานอะไรเขาเรียกงาน งานอะไรเขาเรียก
เรื่อง
เรียกอะไร
ตะปูเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านอันนี้เราอยู่บ้านอะไร
บ้านเพิ่ม
บ้านเพิ่มเนาะ เขามากับตรงขามทางรถไฟมากับ
จ้ะ
ตรงมาเลยเนาะ ไม่ได้ไปทางนอกเนาะ เอาปีหนึ่ง มีบ่อยไหมหรือมีช่วงเดือนไหนยังไง
เดือน 3ถึงเดือน 7ครับ
เออ มันทำดีโจร
เดือน 3 4 5 6 7เขาก็จะมาบอกกล่าวเราให้มาช่วย
เออ พาไปทำนู่นนี่ทำดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันมีคนอิจฉาตาร้อน
มโหรี การที่จะมาเรียกศาลตะปูจะต้อง
เออ มีคนอิจฉาตาร้อน
มีอะไรบ้างมีมโหรี มีเขาเรียกคนอะไรคนเชิญเขาเรียกคนอะไร
เอ้าพูดให้ลูกหลานกูเด้กูไม่ได้พูดให้ใครฟังเถอะ
หมอทรงมโหรีปีโทน
หมอทรง
เออ
มโหรี ปีคือ
เออ
นี่ปี
อ๋อ
โอ้ยทวงได้ก็คือเก่าถึงเวลามันก็อ่อนคอยเขาคือเก่า
ใครคือเป่า นี่ครับ อ๋อคนถือตากล้องปีนะอ๋อ
เออ ถึงเวลาก็
แล้วก็
บ่น
อะไรนะ
เออจะที่มาทวงไงกูตาย
ให้เป่าให้ฟังเถอะจ้ะ
โอเคเดี๋ยว
คนไม่มีเขาก็เงียบจ่อยไอ้นี่ก็งด
อันนี้คุณตาชื่ออะไร
อยู่ในกระดองคือเก่า
คนพ่อใหญ่ชู
ผู้ใหญ่ชูคนกันไหน
เออมันเป็นคนอ่อนคน
คนบ้านพะวงครับ บ้าน
เวลาไปที่แล้วก็โทรหากันวันนี้มีงานก็รุมลำ
เออ คนกันนี่ แต่ว่าที่ทวงยาก ทวงเดี๋ยวที่
ใช่ไหม
ทักเฟซบอกนะครับ
ไปช่วยจะกูเออเอาทำบท
ทักเฟซบอกใคร
บอกพ่อใหญ่ชูนี่แหละครับ
เถอะ
อ๋อ แล้วที่มโหรีโคราชใคร
นี่ครับ
อ๋อเรา
อันนี้เจ้าของเพจ
เจ้าของเพจอ๋อโอเคครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หมอทรงชื่ออะไรหมอทรง
โอมบ้านเพิ่มครับหมอเอกพันธ์
เอกพันธ์บันเทิง การตีโทนต้องเป็นจังหวะแบบนี้ใช่ไหมมีจังหวะอื่นไหม
มีหลายจังหวะครับ
อ๋อ คนนำคือ
ก็ครับ
รอคนนำ